Yeah, yeah, yeah. Yo ผมเพิ่งเลิกแฟนมาแวะอายุนี่ก็ชอบไปทางผับบาร์หรือว่าชาบูที่มันชอบกินแต่ป๊อกก้าหรือว่าคาบูขอโทษทีที่แชทแต่ก็ไม่เป็นอาดู
เอา
ไม่ชอบตัวใหญ่ ชอบตัวตัวเล็ก ฉันชอบตัวใหญ่กว่าตัวนี้ เอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะฟังด้วยน่ารักมาก อืม
ลองได้ใจละลองได้ใจละ
ไอ้หนู หนูอยากให้มีแพะ ไม่มีแพะนะ แม่คะแม่ มีแพะไหม แม่หนูก็ชอบแพะ หนูก็ชอบ กวางมาก
นี่นี่เอาอันนี้
เฮ้ยมันไอตัวเล็กมันดึงนะ
มันดึงหมดละลูก
ฟ้าให้มัน
นี่ลองลอง
น้ำเอาไหมลูกน้ำนะ โอ้ พี่เบาฟองอ่ะของหนูหนูเงินเยอะมา
ตาม ทำไมเลอะขนาดนั้นนะลูก
ยังเนี่ย